ปีใหม่วันนี้เฮากะได้มีกิจกรมมรมมาลีนก็คือจกสลากนั่นเองเล็ของขวัญก,กันเะาไปเบิร์ว่าของขวัญเฮามีจะแม่นอย่างละกะมีไผเกลียอย่างมาแนมและนี้ก็เป็นของขวัญเขาเองนี่รางวัลใหญ่สกูตเตอร์ตัวมาส้น,น้อยน้อ,นอพัดลมฮาตาลีและนี้ก็ของไอหมิงเฮาน้องวี่ทองแดงซะด้วยโตมากระสอบเปียวเนาะเพิ่อนออกมาแต่ว่านี้เพิ่นอ่อนยิมสกูตเตอร์มาถ่ายก่อนออกมาก็ของน้องนเท้าเซอร์นี่ก็ไอเอ้ยเฮาน้องเพิ่นมาน้ำหลังนี้เฮ้ยเกี่ยมมาพร้อม i <laughs>

มาแล้วบอกแม่แล้วกันว่าแมได้คุพี่มาแล้วได้พัลล์ลมแม่แล้วได้พัลล์ลมอุ้ยได้พัลล์ลมรางวัลยี่สิราวัลที่สรางวัลที่สองเ ก็ง่ายเขาจะมาแก้ละกันละกัน เอามีดเอามีดต้าเอามีดถ้าเราแน่เด่กไอเสร์ดเกี่ยมแกพัดลมเนอะากเลยแกเลยสกุดต้ามังะกุดเต้าเพแล้วต้ากงแต่ว่ได้ของกันเนาะไอ้ยังคือแทำอะไรได้่อห่ต็เปยไปร้อมผ้า i'm ah. not สั่งองกันบนบ้านเลยดิเ้ยของนแทนนะทนะแทเกืบเฮ้ยเฮ้การทยังอ่อนแวยอันแข่งโปกเกันเอา้ให้เราอาหาร่่าี่่เบบ สิบแายพันเนาะอย่างรู้นานี่ไม่ได้อย่างแกแกนี่ไดเละโอแต่ว่าอยากแน่นหนาหน่อยนึงเนาะหญ้าพัดลมหักมีอันนี้กระย้าพัดลมโซงบูฮู้กันเออฮอกเคยมาแกะหลังกล้องแล้วกันเนาะอันนั้นจันแพะเกลืองเตต้ากองกิสนา ทองปิศนาอายจะมีทองคำสูงกันไรไปที่จำกัดเย คุณนี่กำลังสิมาว้าวโอ้การ์ดพีคบ้าคือรีพอร์ตคือร้พอร์และการ์ดต่อไปการ์ดต่อไปได้ของเดียวดอสาวส้มๆเนาะมาดูสิได้ของถ่รยได้ของไอเซ่ 不 我们再吃，还硬着呢。<laughs>

ทุกคนเรากำันจะไปบ้านี้